รุณสวัสดิ์ครับคุณริวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ริ
นะต้องบอ
พี่
วครับ
กว่าอาทิตย์
ทุกคนครับสวัสดี
ริว
ที่ผ่านมาเป็นข่าวอย่างมากสำหรับโค้งร้อยศพนะครับ
คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมครับมีเรื่อง การเรียกร้องว่ามีคนไปกราบไหว้บูชากันเยอะมากจน
ค่ะ
มันรกไปหมดนะฮะแล้วก็มีของมาตั้งกันเยอะมากดูสินะนี่คือภาพก่อนที่เขามีการเคลียร์พื้นที่หรือว่ามี
อืม
ครับ
การปรับภูมิทัศน์นะครับ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะแต่คุณริวนะฮะในเช้านี้ที่เราเชิญมาเพราะว่าเราสงสัยมากกว่าแค่ว่าทำไมถึงปรับภูมิทัศน์แต่ไอ้เรื่องม้าลายเนี่ยแหละคือสิ่งที่งงและ
ครับ
ครับ
สงสัยนะครับอ่ะเรามาเริ่มใครเริ่มก่อนดี กุ๊บกิ๊บอากิ๊บเชิญครับ
กิฟดีกว่า กิฟอยากรู้ว่ารื้อศาลกับไม่รื้อศาลเนี่ยมันต่างกันยังไงคะ แล้วความเฮี้ยนอะ
ครับ
มันจะแบบลดลงไหมอะไรเงี้ยความเชื่อของคนแถวนั้น
ผมว่าความเฮี้ยนคงไม่ได้ลดลงเพราะว่าที่ตรงนี้ไม่ได้เฮี้ยน
ครับ
ค่ะ
นะครับผมว่ามันน่าจะเกิดจากความประมาทของคนขับรถมากกว่าอย่างถนนตรงรัชดาเนี่ยถ้าเราวิ่งกันบ่อยๆเนี่ยเราสังเกตดูนะฮะ
ค่ะ
ต้นลาดพร้าวก็จะเป็นสถานที่บันเทิง
ค่ะ
ครับ
นะเส้นสุทธิสารก็เป็นสถานที่บันเทิงเพราะฉะนั้นในช่วงเวลากลางคืนถนนที่ตรงแล้วก็หักโค้งเลยทีเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้โดยเฉพาะคนที่ดื่มสุราหรือเป็น
ค่ะ อ่า
ค่ะ
คนที่ขับรถเร็วๆนั่นเองก็
ค่ะ
ครับ
มีการเกิดอุบัติเหตุได้สูงเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นริวมองว่าไม่ได้เป็นประเด็นมาจากเรื่องราวของผีอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
ครับ
นะครับส่วนเรื่องของการรื้อศาลควรรื้อหรือไม่ควรรื้อริวยืนยันแล้วนะครับว่าไม่ควรรื้อนะฮะ
อืม
ค่ะ
ที่ไม่ควรรื้อไม่ใช่เพราะเรื่องผีนะฮะแต่ริวมองว่าถ้าในเมื่อมันเป็นสัญลักษณ์ของการทำให้คนเนี่ยไม่ประมาทในการขับรถ
ค่ะ ค่ะ
เพราะสังเกตตอนที่ไปทำพิธีนะครับที่นั่นเนี่ยสังเกตดูรถทุกคันเลยขับรถมาจะบีบแตร
ค่ะ
นะฮะเพื่อเป็นความเชื่อว่าเป็นการสักการะสิ่งที่อยู่ในต้นโพเพราะนั้นหลายคนก็จะชะลอรถนะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการเกิด
ค่ะ
คือมีสติว่า
อุบัติเหตุมากขึ้น
ค่ะ
ง่ายๆ
ใช่ครับผมมองเป็นเรื่องของสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุมากกว่า
อือฮึ ค่ะ
อืม
ครับ
สมัยก่อนทุกครั้งที่ผมขับผ่านโค้งเนี่ยผมก็จะบีบแตรนะ
ครับ
แล้วก็ถึงแม้จะไม่เชื่อพูดตรงๆก็
ครับ
อืม
ยังบีบ
ครับ
อืม
เพราะว่าคิดว่าอย่าลบหลู่
ค่ะ
สองก็คือ
อืม
ครับ
ขับช้าล
อืม
งจริงๆแต่
ครับ
อืม
บรรยากาศในวันนั้นที่ลือ
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้ว่าคุณยังไม่ได้พูดอย่างเป็นทางการ
ครับ
ค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงตอนนั้นมัน
เป็นยังไงคะ
คือบรรยากาศมันเริ่มต้นมาจากที่ว่ามีหลายคนตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ศรัทธาต้นโพบางคนก็เอาของไปแก้บนโดยการถวายม้าลายก็มีแต่ในขณะเดียวกันก็มีคนที่เอาของที่ตัวเองไม่ใช้แล้วไม่
ครับ
ค่ะ
ไหว้แล้วไม่ บูชาแล้วอย่างเช่นพระศาลแตกหักเอาไปทิ้งตอนนี้กลายเป็นกองขยะ
เอาไปทิ้ง
อืม
นะครับจากที่ศักดิ์สิทธิ์ก็กลายเป็นที่ทิ้งขยะของคนที่ไม่อยากเอาสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้ทางคนที่เขาจะไปทำความสะอาดเนี่ยเขาก็กลัวเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์
อืม
ค่ะ
อือฮึ
ในของต่างๆที่ควรเอามาทิ้งเขาก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าไป
ไม่กล้าเอาไปทิ้ง ค่ะ
ครับ
เลยพอผมได้รับการติดต่อจากทางสำนักงานเขต
อืม
ค่ะ
มาก็บอกว่ายินดีไปครับเพราะว่าจริงๆแล้วแค่การทำความสะอาดเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวอะไรครับผม
แล้วทำไมต้องเป็นม้าลายอะค่ะ
อื หนู
ผมว่าเป็นความเชื่อของคนที่ไปแก้บนตามสถานที่ที่เป็นที่เกิดอุบัติเหตุเพราะเขาเชื่อว่ามีวิญญาณผีที่ตายอยู่ที่นั่นเนี่ยอาจจะต้องการตัวแทนหรือว่าวิญญาณเหล่านั้น
ครับ
อืม
ยากลำบาก
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอไปไหว้ไปขอแล้วเกิดได้ในสิ่งที่ตัวเองได้ขึ้นมาก็เลยคิดขึ้นว่าเอาม้าลายเนี่ยไปถวายเพราะเป็นสิ่งที่น่าจะสีที่เกี่ยวข้องก็คือทางม้าลาย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะไปพ้องเสียงเกี่ยวกับถนนก็เลยเอามา
อ๋อ
อ๋อ
ไหว้แต่จริงๆแล้วในประวัติศาสตร์บ้านเราไม่เคยใช้ม้าลายในการออกรบไม่
ค่ะ
อ๋อ
เคยใช้ม้าลายในเอเชียเราก็ไม่มีม้าลายมีแต่
ค่ะ
อืม
แอฟริกาที่มีม้าลายเพราะฉะนั้นผมมองว่าแทนที่จะทำอย่างเงี้ยเอาเงินไปทำบุญให้ผีที่ตายดีกว่า
อืม
โอ้
แล้วอย่างนี้คือคุณถามก่อนไหมอ่ะคุณก่อน
ทุกคน ไม่คุยกันคุยก่อนคุยก่อน
คือถ้าเกิดทราบกันเนี่ยตรงเนี้ยจะมีคนเสียชีวิตเยอะมากและถ้าย้อนไปปี
ครับ
2538 มีคุณ
ครับ
อืม
นิสาวงศ์วัฒน์เป็น
ครับ
ครับ
หนึ่งในดาราที่เสียชีวิตตรงนี้ด้วยแล้วอย่างเงี้ยเสียชีวิตกันเยอะมากตรงนี้มีสิ่งลึกลับจริงๆไหมอะคะ
ครับ ถ้าให้ผมพูดตามตรงนะฮะในความเชื่อส่วนบุคคลของริวอะมีครับ มีอยู่จริงเ
อืม
ครับ
พราะว่าบุคคลที่เสียชีวิตที่เกิดจากอุบัติเหตุที่อยู่ในสถานที่นั้นเนี่ย ถ้ามีคนไปกราบไหว้จนเกิดความศรัทธาขึ้นมาสิ่งที่มองไม่เห็นเขาก็สิงสถิตอยู่ที่นั่นแต่ถามว่าจะมีอิทธิพลที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีการตายต่อๆกันอย่างต่อเนื่องแล้วเอาตัวตายตัวแทนไปเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นไหมบอกได้เลยไม่ครับ
อื ม เออ อันเนี้ยหนูเคยได้ยิน
กฎแห่งกรรมมีจริงคือใครทำกรรมอะไรก็ได้อย่างนั้นคุณกินเหล้าคุณเมาขับรถประมาทรถแหกโค้งคุณคว่ำตายนั่นคือสิ่งที่คุณทำไม่ใช่ผีทำ
ค่ะ
อืม
อย่าไปโทษว่าคนที่ตายไปแล้วจะต้องหาตัวตายตัวแทน
เออ ค่ะ
อย่างถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็แปลว่าพระพุทธองค์ไม่ได้พูดความจริงว่าคนเรามีกรรมเป็นของตัวเองถูกไหมครับเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ 100% ฮะ
ที่ผมเห็นภาพก่อนหน้านี้ที่มีการเรียงม้าลายคือคนเอาไปถวายเนี่ยที่ผมกลัวมากที่สุดตอนนั้นนะที่เป็นข่าวคือคนมันจะต้องข้ามถนนไปแล้วไปตั้งอ่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
นั่นน่ะอันตรายยิ่งกว่านะ
อืมอันตราย รู้เปล่าว่าอันเนี้ยเรื่องจริงกำลังจะพูดเลย
ครับ
ว่า
ว่าเพื่อนหนูหลายคนบอกว่าบางครั้งที่คนน่ะเกิดอุบัติเหตุเพราะเห็นคนข้ามถนน
ครับ
อืม
แล้วเขาอ่ะโค้งมาอยู่คิดออกปะตรงมาแล้วโค้งมาไม่
ครับ
อ่า
เห็นคนข้ามถนนตรงนั้นเขา
ครับ
อ่า
ก็เลยหลบแล้วก็เลยชน
ใช่ทีนี้พอหลายคนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปั๊บเนี่ยคนที่วิ่งข้ามถนนไปอาจจะกลัวความผิดหลบไปปุ๊บกลายเป็นเสียงล่ำลืออีกว่าเห็นผีเห็น
ว่าเป็นวิญญาณใช่
อืมนี่ไง
วิญญาณวิ่งข้ามถนน
เฮ้ย
ใช่อันนี้จริงๆเขาเห็น
นี่ไง ไม่แจ็ค
ครับ
เฮ้ย
เขาคิดว่าเป็นผีแต่ไม่ใช่แจ็ค
อ๋อ
อ๋อ
แจ็คทำหน้างงมาก
ไม่ผมกลัวคือผมกลัวผีจริงๆพี่ผมกลัวมาก
แต่พี่วู้ดดี้รู้ไหมครับว่าที่น่ากลัวไปกว่านั้นคืออะไรนอกเหนือจากข้ามไปเกาะกลางแล้วเพื่อจะไปถวายของแล้วเนี่ยพอเขาห้ามไม่ให้ข้ามเนี่ยคุณก็ไปวางบนสะพานลอย
ครับ อ่า
ค่ะ
ไปวางจนเยอะไปหมดเลยแล้วเวลาคนที่เขาเดินบนสะพานลอยเหมือนในภาพเนี่ยครับ
ครับ
ใช่
ค่ะ
เดินแล้วอาจจะไปเตะ
ใช่
แล้วล่วงลงมาเหรอ
นะครับแล้วทำให้ขวดเนี่ยหรือม้าลายที่วางไว้อยู่เนี่ยร่วงหล่นลงมาใส่รถข้างล่างผมถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจากสำนักงานเขตตรงนั้นเขาบอกว่าแค่เดือนที่แล้วเนี่ยเกิดอุบัติเหตุจากการมีของตกลงมาใส่รถชาวบ้านเนี่ยจำนวนถึง8ครั้งด้วยกัน
โอ้ อืม ครับ กี่ครั้งครับ
โอ้
โอ้
เขาจึงต้องมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ในครั้งนี้
แป๊บหนึ่ง8 ครั้งนี่คือโดนรถ
โดนรถครับ
นี่ยังไม่นับครั้งที่ไม่โดนอีกนะโอ้โห
ใช่ครับผม
อ๋อ
เออ
แย่เลยอ่ะ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่ามีคนมาถวายจนถึงขนาดที่ว่า
ต้องเคลียร์แล้วล่ะ
กินไปครึ่งของสะพานนะฮะเพราะฉะนั้นคนเดินเนี่ยจะเหลือ
เดินไม่ได้เลยอะ
อืม
ทางนิดเดียวเวลาเขาเดินแล้วไม่ระวังเนี่ยไปเตะโดนชนโดนเนี่ยขวดน้ำแดงส่วนใหญ่ครับจะตกลงไปข้างล่าง
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะพอสมมติว่ามีคนมากราบไหว้มาเซ่นไหว้ใน
อืม
ครับ
สถานที่แบบเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจริงหรือไม่จริงอะค่ะ
ผมให้มองเรื่องความศรัทธาก่อนถ้าขอแล้วไม่ได้ผมเชื่อได้ว่าหลายที่ในประเทศไทยเนี่ยมีสถานที่ที่คนมักจะไปบนบานศาลกล่าวกันเยอะ
อืม
ครับ
ขอแล้วไม่ได้ก็ไม่มีคนไปไหว้
อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้มีคนไปไหว้อยู่ตลอดเวลาก็น่าจะเป็นไปได้ว่าที่ที่เขาขอในความเชื่อของเขามันเกิดสัมฤทธิ์ผล
ครับ
อืม
สำหรับตัวเขาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนขอแล้วได้เพราะฉะนั้นคนเขาก็ดูจากจำนวนปริมาณสิ่งของที่คนเอาไปถวายพอเห็น
ค่ะ อืม
ค่ะ
มีการถวายเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกคนก็เริ่มเกิดความศรัทธาว่าตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
อืม
อ
เพราะฉะนั้นืพอขอปุ๊บได้ปั๊บเนี่ยก็เลยรีบมาแก้บนอย่างวันนั้นนะฮะขนาดเก็บไปแล้วนะครับในขณะที่ผมเดินตรวจสำรวจอยู่บนสะพานเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเองครับพี่ธัญญามีคนหิ้วถุงน้ำแดงมา10
ม ค่ะ
กว่าขวดเอามาถึงตั้งเสร็จไหว้แล้วก็วิ่งหนีเลย
อ้าว
อื
เฮ้ย
อ้าว
ม
มีอย่างนี้ก็มีเราก็เลย
โอ้ไม่เปิดใส่หลอดให้ท่านหน่อย
<laughs> พี่ริวคะแล้วอย่างนี้พี่ริวคิดว่าโค้งร้อยศพถนนรัชดาเนี่ยต้องทำยังไงถึงจะปลอดภัยคือแบบเผื่อคนคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยฟังอยู่ที่
<laughs> ครับ ครับ
อืม
เป็นคนที่เคยเอาของเอาอะไรไปไว้อย่างเงี้ยจะได้รู้ว่ายังไงถึงจะดี
ครับ ถ้าให้ไม่เป็นเรื่องงมงายนะครับผมมองว่าด้วยระยะทางของโค้งด้วยไฟที่ส่องสว่างในตอนกลางคืนเนี่ยบริเวณถนนรัชดาตรงหน้าศาลอาญาเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าความสว่างมันไม่เพียงพอ
ค่ะ
ควรจะมีป้ายที่เป็นป้ายไฟได้แล้ว
อืม
อ๋อ
นะครับเป็นป้ายไฟที่อยู่ก่อนถึงทางโค้งว่าโค้งนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
อ่า
ถ้าเกิดเป็นป้ายไฟถ้าเกิดเป็นป้ายที่ไม่ได้มีไฟมันก็คงไม่มีผลอะไรเพราะว่าในช่วงเวลากลางคืนคนที่ขับรถมาอาจจะเบรกไม่ทัน
ใช่ใช่
ครับ
นะครับผมน่าจะมีป้ายเตือนแต่ถ้าในเรื่องของความเชื่อนะครับ
จริง
สถานที่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดจะรื้อแล้วไปสร้างศาลอันนี้คงไม่เห็นด้วยนะครับเพราะ
ครับ
อืม
ว่า ถึงแม้เราจะไม่เชื่อหรือเราจะเชื่อก็ตามว่าสถานที่นี้มีอะไรหรือไม่มีอะไรอยู่ก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่เราควรทำคือเราไม่ควรไปลบหลู่ความเชื่อของใคร
ใช่
ครับ
ถูกต้องค่ะ
เพราะการที่ไปรื้อออกปั๊บเนี่ยสมมุตินะฮะอุบัติเหตุมันมีอยู่ทุกวันแต่ก็ไม่มีคนพูดถึงเพราะว่า
อืม
อืม
ยังมีต้นโพอยู่แต่พอวันไหนที่คุณรื้อปั๊บเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานิดเดียว
อืม
ข่าวก็จะออกมาว่าเห็นไหมรื้อต้นโพแล้วมีปัญหา
อืม
เนี่ยก็กลายเป็นปัญหา
อ๋อ
Talk of the Town อีกสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นยิ่งปลูกฝังเรื่องความเชื่อในทางที่ผิดไปอีก
จริง
อืม
จริงๆมันมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าสำนักเขตเนี่ยจะต้องสร้างทางเดินลงไปตรงกลางสะพานลอยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ครับ
จะได้ไม่ต้องข้ามถนนหรือเปล่าฮะ
จะได้ไม่
ครับ
จะได้ไม่
อันตราย
ใช่ไหมฮะ
อันตราย
ครับแต่ว่าที่ไม่สร้างเพราะเนื่องด้วยว่าพอคนที่เอาของมาถวายอย่างที่ริวได้บอกไปแล้วครับว่าพอถวายมากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายกลายเป็นที่ทิ้งขยะของคน
อืม
ใช่
ที่ไม่รู้ว่าจะเอาของความเชื่อเหล่านี้ไปทิ้งที่ไหน
ไปทิ้งไหน
อ่า
ศาลแตกศาลหักศาลพังวันนั้นผมไปเก็บนะมีทั้งกุมารคอหัก
ครับ
ค่ะ
ใครจะกล้าเก็บกุมารสูงประมาณขนาดนี้ฮะ
โอ้ย
แล้วก็คอหักแล้วไปตั้งอยู่ริมถนนมีใครบ้างไม่กลัวบางคนเจ้าที่ตี่จูเอียะจีนแตกหักนะครับก็ไปโยนทิ้งศาลพังเก่าๆก็ไปโยนทิ้งอยู่ตรงนั้นทางสำนักงานเขตก็เลยมองว่า
อ่า
1อยู่ตรงใกล้สถานที่ราชการ
ค่ะ
2เป็นถนนสายสำคัญสายเศรษฐกิจด้วยเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้มีสิ่งเหล่านี้อยู่ก็เลยตัดสินใจไม่ทำสะพานดีกว่า
ค่ะ อืม
ริวครับและหลังจากนี้ไปเนี่ยเขามีการเตือนกันยังไงถ้าผม ไม่ได้ติดตามข่าวนะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ดูรายการนะ
ครับ ครับ
อืม
และยังจะไปถวายอีกเนี่ยสมมติเขามีรั้วกั้นหรือว่ายังไงให้ตอนนี้หรือมีป้ายบอก
คือ ครับด้วยสำนักงานเขตเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาว่าจะลบหลู่ความเชื่อของใครหรือจะ
ครับ
ค่ะ
รื้อต้นโพออกคงไม่รื้อแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มีการดำเนินการเบื้องต้นคือติดป้ายห้ามอย่างจริงจังนะครับอย่างที่สองก็คือมีการส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตรวจสอบทุกวันว่าถ้ามีคนนำของมาถวายก็จะเก็บออกทันที
ครับ ครับ อืม
นะครับแต่ประเด็นหนึ่งที่ผมอยากขอร้องขอบคุณพี่วู้ดดี้มากๆเลยนะครับที่ให้ริวมาในวันนี้เนี่ยอยากจะขอร้องว่าคนเราเนี่ยตายไปได้เนี่ยเอาไปได้แค่2อย่างดีกับชั่วบุญกับบาป
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาตายหรือวิญญาณผีที่อยู่ที่นั่นถ้าเกิดคุณเชื่อว่ามีจริงเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาอยากได้เขาคงไม่อยากได้ม้าลายเพราะได้ไปเขาก็ขี่ไม่ได้มันเป็นปูนจะวิ่งไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
ได้ยังไงมันคงไม่มีประโยชน์อะไร
เฮ้ยคุณริว
เพราะฉะนั้น
เออเออเอออ้วนขนลุกอ้วนขนลุก
<laughs> อะไรนะ
จริงเหรอไม่คน
เอออ้วนกลัว
<laughs>
ส่วนใหญ่เขาถวายม้าลายไง
ครับ
เออ
มัน
การถวายเป็นสิ่งไม่ผิดนะฮะมันเป็นความเชื่อของแต่ละคนแต่ผมมองว่าถ้าในเมื่อพระพุทธองค์บอกว่าคนเราตายไปเอาไปได้ดีกับชั่วบุญกับบาปทำไมคุณไม่ทำบุญให้สิ่งเหล่านั้นล่ะอย่าง
อ๋อโอเค จริง
เออ
เช่นคุณศรัทธาต้นโพต้นนี้คุณไปไหว้คุณขอแล้วคุณได้คุณเอาเงินไปทำบุญสร้างวัดสิเอาไปช่วยเหลือเด็กสิแต่ว่าเวลาคุณช่วยแล้วคุณก็ใส่ว่าในนามของดวงวิญญาณที่อยู่ตรงโค้งร้อยศพรัชดา
อืม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อืม
อย่างนี้น่าจะเป็นบุญกุศลให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นไปเกิดได้ดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ที่จะเอาสิ่งของเหล่านี้ไปวางไว้มากมาย
แถวนั้นนี่มีคนทำแท้งอะไรไหมครับ
ค่ะ ฮะ
ไม่หมายถึงวิญญาณหรืออะไรเงี้ยพี่
แถวนั้นไม่มีวิญญาณคนทำแท้งที่มาอยู่ตรงนี้นะครับแต่มีคนที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้งแล้วมาขอหรือกลัวแล้วก็มาไหว้อยู่ที่นั่นมี
นี่ นี่
อืมแล้วทำไมถึงถามอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวให้
เออ
มันเหมือนมีใครมีเซนส์เพราะว่าเหมือนมีคน
เอามีเซนก็มาไงมีเซน
เอาละเอาละเอาละ
เริ่มมีเซนส์ละ
งานมโนก็มา
เอาละเอาละเดี๋ยวให้ริวพูดถึงเรื่องวัดพระบาทน้ำพุหน่อยได้ไหมที่เราจะมีการสร้างอาคาร
ครับ
ผู้ป่วยโรคเอดส์ใช่ไหมครับ
ครับผมก็ ด้วย หลังจากที่มีการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของโรคเอดส์ครับผมนะฮะก็มีทีมดาราหลายๆคนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ออกกันว่าเราน่าจะร่วมกันทำความดีดีไหมนะครับในรายการที่ริวทำอยู่นั้นก็มีโครงการหนึ่งขึ้นมาก็คือโครงการอาคารทำดี
ค่ะ ค่ะ
คนอวดผีนะครับก็คือเพื่อที่จะเราจะสร้างสถานที่ดีๆให้กับช่วยเหลือผู้ป่วย
ครับ อืม
เชื่อไหมครับวันนั้นริวไปที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยมีคนที่ถูกนำมาทิ้งตรงหน้าวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยก่อนเข้าถึงวัดเนี่ยประมาณ
อือฮึ
4-5 กิโลถ้าเกิดไม่มีคนในวัดไปเห็นคนนั้นตายตรงยางมะตอยเลยเ
อื
ฮะ
พราะบางคนเนี่ยเขาเหมือนกับว่ารับไม่ได้หรือไม่อยากให้
ม
ครอบครัวเอามาทิ้งเลยเหรอฮะ
คนเห็นว่า ใช่ครับขับรถกระบะมาถึงจอดปุ๊บแล้วก็เอาคนเนี่ยนอนลงที่พื้นแล้วก็
เฮ้ย
ว้า
ทำไมทำกันอย่างเงี้ย
ขับรถหนีเลย ครับผมแล้วทุกวันนี้เชื่อไหมฮะเถ้ากระดูกที่เผาไปแล้วนะครับกองเป็นภูเขาแต่ไม่มีญาติจะมารับเก็บกลับไปเพราะบางคนเขาถือว่ามันเป็นเรื่องน่าอับอายของ
โอ้ยน่าสงสาร อายทำไม
ครอบครัว
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าการที่มีโครงการแบบนี้แล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องดีแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคืออาคารคงไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์เพียงอย่างเดียว
จริง ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีเงินบริจาคหรือเงินช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
ครับ
อือ
เพราะ
ค่ะ
ฮึ
คนป่วยคนหนึ่งเนี่ยกว่าที่เขาจะอยู่จนถึงสิ้นลมหายใจสุดท้ายเนี่ย
อืม
ท่านเจ้าอาวาสวัดเองก็ต้องใช้เงินในจำนวนมาก
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็เลยอยากจะชวนทุกท่านว่าถ้าเกิดใครว่างไปได้อยากให้ไปนะครับวันที่10นี้
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับเราไปร่วมทำดีด้วยกัน
แล้วถ้าเกิดมีคนอยากบริจาคล่ะคะ
อืม
ขอให้บริจาคโดยตรงไปที่วัดครับเพราะว่าตอนนี้มีคนแอบอ้างเป็นริวเยอะมาก
ยังไงคะ อ
อ่า
ค่ะ
ไปเรี่ยืรายตามต่างจังหวัดว่าคุณริว
ม
อืม
ใช้ให้มาเรี่ยรายเงินไปที่วัดพระบาท
อืมอืมอืม
ครับ
น้ำพุ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราไม่มีการเรี่ยรายนะครับ
ค่ะ
ครับสุดท้ายนี่เหลือนิดนึงเพราะเราแซวกันทุกวันเลยริวเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
ค่ะ
เรื่องนี้พี่ริวจะไม่ยุ่งค่ะ
มันมาจากไหนมันมาจากไหน
พี่ริวบอกพี่ริวจะไม่ยุ่ง
ชอบเสียงกุ๊บกิ๊บมาก
พี่ริวคิดว่ายังไงคะที่พี่ริวจะไม่ยุ่งในเรื่องนี้
นี่ไงนี่ไง โปสเตอร์โปสเตอร์
ยิ่งกว่า โอ้โหยิ่งกว่าตัวจริงอีก
มันมาจาก
มันมาจากอะไรคะพี่ริว
คือต้องบอกว่าตอนที่มันดังเนี่ย
เออ
เจ้าตัวเองยังไม่รู้เรื่องเลยครับว่ามันดังมาตอนไหนแต่ว่ามันจะมีวลีหนึ่งครับพี่วูดดี้ก็คงเคยได้ยินบ่อยเพราะว่าผมเคยมาออกรายการของพี่วูดดี้ด้วยนะครับผมคุยวูดดี้เนี่ย
ครับ อ่า อ่า
ผมมักจะพูดเสมอว่าเรื่องใดที่เกี่ยวกับคดีความแล้วคดีความนั้นยังไม่จบ
ค่ะ
หน้าที่ของริวคือไม่ควรไปก้าวก่ายเพราะฉะนั้น
อ๋อ
อ๋อ
ริวก็เลยจะมักจะพูดคำนี้ว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีความเรื่องนี้ริวไม่ยุ่ง
เรื่องนี้พี่ริวไม่ยุ่งนะ
อ่า
แล้วก็กลายเป็นประโยคเด็ดที่หลายคนนำมาใช้กันเยอะมากเวลาเรื่องไหนที่เขาไม่อยากยุ่งเขาก็จะ
คะ
อ่า
บอกว่าเรื่องนี้ริวไม่ยุ่ง
ใช
อ่า
มีไหม่ที่ในสตูนี้มีไหมมี
มีอะไรครับ
ที่
วิญญาณเหรอ
วิญญาณหรืออะไรเงี้ย
เอาจริงป่ะ
โอ้ย
มี
ม
อุ๊ยอียู่ตรงไหนอะคะ
ในสตูดิโอเนี่ยเหรอ
แจ็ค
ใช่เนี่ยอยู่ข้างแจ็คด้วย
เฮ้ยพี่เฮ้ย
เรื่องนี้พี่ริวบอกว่าพี่ริวยุ่ง
เฮ้ยเฮ้ยระวังหน่อยพี่
ไม่ ที่ M คอร์ดอสมทเรา
ใจ
ไม่มีวิญญาณ
ไม่มี
ยกเว้นแจ็คนี่แหละ
ใช่ใช่พี่วูดดี้พูดถูก
เช้านี้
เสียวเลย
ครับ
ต้องขอบคุณคุณริวที่แวะมาคุยกับเราเรื่องนี้ด้วยนะ
ครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากนะคะ
แหม
ขอบคุณ
ค่
เรื่อง
มากๆครับ
ม้าลาย
ะ
พี่ๆครับ
จริงเหมือนกันนะคือต่างชาติมีแต่ต่างชาติเมืองไทยไม่มีม้าลายแต่บูชาม้าลายกัน
จริง จริง ใช่
ถ้าคุณผู้ชมนะครับ ตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันนะครับ แค่กดปุ่ม subscribe นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะ คุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าครับ